สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชาวบ้านสุดทนหิมะดำปลิวว่อนทำหายใจติดขัดผ้าที่ตากไว้ดำปี๋ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์ต่อเหตุการณ์หิมะดำที่หมู่บ้านซีวิลเลจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี พร้อมระบุข้อความว่า ถ้าจะขนาดนี้นะตากผ้าไว้หิมะดำเกาะหมดแล้ว โดยชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบจากการเผาไร่อ้อย พร้อมถ่ายรูปเศษซางอ้อยที่ลอยบนอากาศและปลิวเข้าบ้าน จนมีผู้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่หมู่บ้านดังกล่าวพบว่ามีเขม่าวควันไฟจำนวนมากลอยเข้าบ้านเรือนของประชาชน และจับกับเสื้อผ้าที่ตากไว้ จากการสอบถามนางวัชรีอินทสงอายุ 62 ปี ชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่าได้รับความเดือดร้อนจากการเผาอ้อยเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขม่าวควันไฟที่ลอยมาเข้ามาทำให้บางครั้งหายใจติดขัด อีกทั้งยังลอยไปโดนกับเสื้อผ้าที่ตากไว้ทำให้ต้องมีการซักใหม่เป็นประจำ บ้านต้องปิดประตูหน้าต่างอยู่ตลอดเวลา นางวัชรีกล่าวต่อว่าตนอยากให้หันมาตัดอ้อยสดแทนการเผา และอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลแก้ไขด้วยเพราะตอนนี้ชาวบ้านจะอยู่กันไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มประกาศขายบ้านกันอย่างต่อเนื่องแล้ว ตนไม่รู้จะทนอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ด้านทางนายปรีทวีกิจอนุกูลปลัดอำเภอบ้านบึงกล่าวว่าได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว ขณะนี้ทางอำเภอได้ทราบเรื่องแล้ว และพยายามหาทางแก้ไข เบื้องต้นได้ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมืองดเผาอ้อยในช่วงนี้ เนื่องจากมีกระแสลมแรงทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน และหากชาวบ้านเดือดร้อนก็สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมของทุกอำเภอ และจะเรียกนายกสมาคมชาวไร่อ้อยมาร่วมประชุมหาทางแก้ไขปัญหาต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ